Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับรถ Hyundai H1 ปี 2012 นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วค่ะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัวรุ่น RAM 8 ROM 128 นะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูสเปคจอตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น CPU Snapdragon นะคะ Android เวอร์ชัน12 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ความละเอียดจอ 1280x720 นะคะ ลูกค้าติดตั้งพร้อมกล้อง 360 องศาค่ะ เราสามารถกดดูมุมมองกล้องได้นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นภาพรอบคันค่ะ ด้านขวาก็จะเป็น ด้านซ้าย ด้านขวาที่เราเลือกดูเปลี่ยนมุมมองในการดูได้นะคะ ซูมดูระยะด้านหน้าได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ซูมด้านหลังค่ะ ดูด้านข้างทั้งสองฝั่งของรถได้นะคะ ค่ะ หมุนดูล้อได้นะคะ ว่าล้อหมุนตรงไหม มองในมุมมอง 3D ได้ค่ะ แบบนี้เป็นภาพเสมือนจริงเลยนะคะ ซูมเข้าซูมออกได้ค่ะ จะมีแอป Netflix นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มีลูกทีวีนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นการแชร์ hotspot มือถือให้กับจอนะคะ หรือถ้าลูกค้ามีซิมอินเทอร์เน็ตนะคะ รุ่นนี้ก็จอรุ่นนี้รองรับซิมอินเทอร์เน็ตนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ซิมเน็ตได้ค่ะ YouTube Vanced นะคะ ตัวนี้ไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกฟังเพลงได้ยาวๆเลย ภาพคมชัดมากเลยนะคะ ค่ะ สามารถใช้งานแอป Google Map ได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าต้องล็อกอิน Gmail ก่อนนะคะ ถึงสามารถใช้งานได้ค่ะ แบ่งเล่น2หน้าจอได้นะคะ กดตรงรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกอีกแอปหนึ่งขึ้นมาได้ ก็จะใช้ดูสองฝั่งได้เลยนะคะ ทั้ง Google Map และแอป YouTube ค่ะ ลากเต็มจอนะคะ กดค้างตรงกลางนะคะ ปัดมา สามารถปรับเสียงได้นะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบเสียงตรงนี้ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งจอ Android กับทางร้านนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 0924465664 หรือแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ที่ @carcamkorea สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ